ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของครูสอนจริยศาสตร์อีกเช่นเคย ท่านถามว่า เวลาพระบิณฑบาตถ้าผู้ตักบาตรใส่รองเท้า พระรับไม่ได้ใช่หรือไม่เพราะเหตุไร คือเราจะเห็นว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเองจะต้องสำนึก คือรู้อยู่ว่าพระเนี่ย ถ้าเราไปตักบาตรอย่างนั้นก็แสดงว่าเราก็ขาดความเคารพ แล้วก็เพราะเราอยู่สูงกว่าพระ ทีนี้พระที่รับเนี่ยบางทีก็ต้องอาบัติแต่อาบัติเล็กๆนะฮะอาบัติทุกกฎ ทีนี้ปัญหาว่ารับไม่ได้ใช่ไหมมันไม่ถึงกับอย่างนั้น คือบางทีต้องทนเอานะฮะคือกลับไปแสดงอาบัติที่วัดเอา เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเขาเสียใจเสียขวัญเสียกำลังใจ แล้วโกรธพระน้อยใจพระ เพราะวิธีการของเราก็คือ ใช้พูดจาชี้แจงกันเป็นการทั่วไปอย่างรายการวิทยุอย่างเงี้ย คนที่ฟังเขาจะต้องเข้าใจ ว่าถ้าปรารถนาจะตักบาตรเนี่ย เนื่องจากพระไม่สวมรองเท้าหรือ เราเอาอะไรมาปูให้พระท่านยืน แล้วเราก็ตักสวมรองเท้าอันนี้ไม่แปลก แต่ถ้าพระยืนบนพื้นแล้วเราก็ไปยืนอยู่บนรองเท้าต่อจากพื้นอีกทีหนึ่งแล้วไปตักบาตร เราเองเป็นการแสดงความไม่เคารพ พระเองก็ต้องการอาบัติ แต่ว่าเพื่ออนุเคราะห์ชาวบ้านนะฮะ เพื่ออนุเคราะห์ชาวบ้านก็จำเป็นจะต้องสงเคราะห์ชาวบ้าน ด้วยน้ำใจที่งดงาม อันนี้คือ บางครั้งบางคราวก็ต้องทนเอานะ เพราะมันเป็นระเบียบเท่านั้นเองนะฮะอาบัติทุกกฎเนี่ยที่จริงมันเป็นระเบียบในการปฏิบัติคล้ายๆกับขนบธรรมเนียมประเพณีจารีต แบบแผนต่างๆที่แต่ละฝ่ายซึ่งอยู่ใน องค์กรนั้นๆจะต้องยึดถือประพฤติปฏิบัติ ทุกกฎก็แปลว่าทำไม่ดี นะไม่ใช่ว่าชั่วอะไรหรอกคือมันทำไม่ดี ก็กลับมาก็ไปแก้ไขไปเขาเรียกแสดงอาบัติเสียไปสารภาพกับพระอื่นเสีย ว่าไปทำอย่างนั้นอย่างนี้มา ประการต่อไป ถามว่าเพราะอะไรอาหารที่ถวายพระจัดทำเป็นพิเศษ เหมือนสิ่งของที่ ที่เรากินแล้วถวายไม่ได้ หมายถึงสิ่งของ ที่เรากินแล้วถวายไม่ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องจิตใจที่ประณีตหรือไม่ประณีต คนเราเราลองนึกดูนะฮะ ว่าเราอาหารที่เลวๆเนี่ยไปให้พ่อแม่เราได้ไหม ลูกที่สำนึกดีก็ไม่กล้าให้ อาหารกินแล้วคุณจะเอาไปถวายพระได้ยังไง แต่ถามว่าถวายพระรับไหมพระก็รับนะฮะ ไม่ใช่ไม่รับหรอก เขาก็ยังรับอยู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่าคุณต้องนึกเองนึกด้วยตัวของตัวเองว่า เราจะเอาเศษอาหารไปถวายพระใช่ไหม เศษอาหารก็ใช้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสุนัข เอาไปถวายพระมันก็ พระนั้นรับอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก ญาติโยมตักอะไรที่เรื่องที่ท่านรับได้ท่านรับได้ท่านรับทั้งนั้นแหละ มันเป็นปัญหาเรื่องของวินัยแต่ว่าคนที่ถวายจะต้องคิด ว่าเป็นการสมควรไหมที่เราจะเอาของอย่างเนี้ยไปถวายพระ นั้นในแง่ของความสำนึกไม่ต้องเอากฎเกณฑ์อะไรเลยนะฮะเกณฑ์กฎของความสำนึกเนี่ย เราจะให้ลูกเรากินของเร็วๆไหม เราจะให้พ่อแม่เรากินของเร็วๆไหม เราจะญาติผู้ใหญ่หรือเขาเรากินของเร็วๆไหม คือการตักบาตรเนี่ยแสดงว่าเราต้องนับถือพระ ถ้าไม่นับถือพระเราไม่ตักอ่ะ ทีนี้เมื่อเรานับถือพระแล้วคุณจะพิสูจน์ยังไง พิสูจน์ให้กินเศษอาหารเลย บอกว่าคุณนี่นับถือพระเลยให้กินเศษอาหาร อันนี้มันก็ขัดแย้งกันเอง ทีนี้ไอ้หลักการในประการหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมะ คือการทำบุญให้ทานเนี่ยมันเป็นการวัดถึงสภาวะทางจิต หนึ่งเราสนีในของที่เราจะให้หรือไม่ ถ้าเรายังสนีอยู่เราก็ให้ไม่ได้ สองกับคนที่เราให้นี่เราเกลียดหรือไม่ ถ้าเราเกลียดเราก็ให้ไม่ได้ เหตุผลในการให้มันมีอยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีเหตุผลเราก็ไม่ให้ นั่นก็หมายความอาการของโลภะในอาหารมันลดลง อาการของโทสะในตัวคนก็ลดลง อาการโมหะในเหตุผลที่จะให้นะมันก็ลดลง ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงจำแนกทานเอาไว้เป็นสามระดับเกี่ยวกับวัตถุนะฮะเฉพาะตัววัตถุ หมายความว่าเราการให้วัตถุที่เลวเนี่ย หมายความว่าเศษที่เราก็ไม่กินนะ แต่เราไปให้คนคนอื่นเขาเรียกว่าทาสทาน เป็นอาหารที่เราให้แก่ทาส ถ้าคุณคิดว่าพระเป็นทาสก็ไม่ได้ว่าอะไรหรือพระท่านไม่ว่าอะไรอยู่แล้วนะฮะ แต่เราก็ต้องนึกว่าเราคิดว่าพระเป็นทาสหรือเปล่า จึงให้อาหารอย่างนั้น ทีนี้ถ้าเราให้อาหารที่เราก็บริโภคดื่มกินอย่างนั้นแหละ แล้วก็เอาอาหารอย่างนั้นแหละ แบ่งส่วนหนึ่งไปถวายพระ อันนั้นก็เรียกสหายทานคือเพื่อนให้กับเพื่อนโดยความรู้สึกที่เป็นกัลยาณมิตรกัน อย่างน้อยมันควรจะอยู่ระดับนี้แหละ เพราะฉะนั้นก็ชาวบ้านกินยังไงพระก็ฉันอย่างนั้นนะ แต่เพื่อแสดงถึงความเคารพไม่ให้อาหารมันเป็นเศษเป็นเดน อันนี้เป็นเรื่องชาวบ้านเอง ชาวบ้านก็หุงข้าวเสร็จเขาก็จะตักไว้ส่วนหนึ่งเพื่อตักบาตร แกงเสร็จตักไว้ส่วนหนึ่งเพื่อจะตักบาตร แล้วก็ที่จริงก็คือ พวกเดียวหม้อเดียวกันในที่เราจะกินนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราตักออกมาก่อน ก็มาทำบุญ หมายความไงหมายความมาจิตใจเราประณีต เราทำด้วยศรัทธาเลื่อมใสในพระเราทำด้วยความเสียสละในปัจจัยที่เราบริจาค และเราทำด้วยเหตุผลและสติปัญญา ทีนี้บางทีมันการเป็นมาตรวัดที่ค่อนข้างสูง คือหมายความมาของเนี่ยราคามันมันมากแล้วก็หายาก เราได้มาแล้วแทนที่จะเอาไปกินเองเราไม่เอาไปกิน เราไปทำบุญถวายพระ มีบ่อยที่กุฏินี่แหละ บางทีโยมเนี่ยลูกหลานก็ส่งของมาจากต่างประเทศ แค่ก็แบ่งมาถวายที่วัด คิดถึงท่าน เอามาถวาย นั่งรถมาไกลนะฮะ บอกโยมอาหารนี่ราคาแพงแล้วเพิ่มค่าน้ำมันก็ไปด้วยเพิ่มค่ารถก็ไปด้วย แต่ก็มีความสุขใจที่เขาได้ทำ นั้นหมายความไงหมายความมากับพระเขาเลื่อมใส กับของซึ่งเขาเองก็ ไม่ค่อยได้เจอหรอก เขาก็ไม่เสียดาย แล้วเหตุผลสติปัญญามันมองเห็นว่า กินแล้วก็ได้อิ่มนะ แต่ถ้าเราทำบุญ มันก็เป็น เขาเรียกขุมทรัพย์ที่เราฝังเอาไว้ คือการบริโภคทรัพย์สินเงินทองนะฮะบริโภคพวกปัจจัยสี่พูดง่ายปัจจัยสี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพวกอาหาร นี่พูดในกรณีตักบาตร ส่วนหนึ่งเราทิ้งเหวก็คือรับประทานมันก็เหมือนก็ทิ้งของลงเหวนะมันไม่เต็มหรอก ทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ในท้องเราก็เหมือนกันนะกินมาเท่าไหร่เลยไม่รู้กี่เกวียนกี่ตันอะไรก็ไม่รู้ มันก็ยังไม่อิ่มสักทีหนึ่งยังไม่เต็มสักทีหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ให้ใช้หนี้คือเลี้ยงดูบุพการีพ่อแม่ ส่วนหนึ่งก็ให้กู้ก็คือเลี้ยงดูลูก ลูกหลาน วงวานว่านเครือต่างๆ ส่วนหนึ่งก็ฝังดินไว้ก็คือทำบุญ ทีนี้เราจะเห็นว่าการให้ของที่ประณีตมันจะได้ของที่ประณีต ของเหล่านั้นมัน แทนที่จะหายไปในท้องของเราแล้วส่วนหนึ่งกลายเป็นอุจจาระ มันกลายเป็นอนุกามินีคือบุญที่ติดตามบุคคลนั้นไป สู่ภพชาติต่างๆตกแต่งภพชาติของบุคคลผู้นั้นให้มีความประณีตมากยิ่งขึ้น อันนี้ต้องเป็นเรื่องของการศึกษาอบรมมานะครับ เรียกว่าเข้าใจเรื่องคือรู้เรื่อง มันไม่ใช่ว่าคอยจับผิดพระและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนที่ถามปัญหาเหล่านี้อยู่ต่างจังหวัด อยู่เขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดพิษณุโลกก็หลายจังหวัดนะฮะ ก็เรียกเขตพื้นที่การศึกษาหลายๆจังหวัดก็มารวมกันเขตหนึ่ง ก็ เราเห็นอย่างหนึ่งว่าถ้าเราถวายของที่ เราก็บริโภคใช้สอยหรือของที่แม้เราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้บริโภคใช้สอย แล้วของเหล่านั้นไปทำบุญ มันแสดงถึงความประณีตในภายในจิตใจ เราก็เกิดบุญในขณะนั้นนั่นแหละเพราะว่าบุญก็คือการชำระล้างกิเลส ตัวผลก็คือความสุข ที่ได้รับจากการกระทำเช่นนั้น เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของเหตุผล แต่บางระดับเนี่ย ขอเพียงแต่มีความสำนึกเท่านั้นเอง ว่าอะไรเหมาะอะไรควรอะไรไม่เหมาะไม่ควรเท่านั้น เราก็เข้าใจได้แล้ว แต่อย่างที่บอกท่านผู้ฟังเอาไว้ว่า คือปัญหาของพวกครูเนี่ยไม่ใช่ทุกคนหรอกส่วนหนึ่ง คือตอนสมัยที่ไป บรรยายอบรมทุกเขตพื้นที่การศึกษาแต่ไม่ถึงกับทุกจังหวัดนะฮะ แต่ทั้งทั้งประเทศอ่ะ ก็มีบางจังหวัดที่ไม่มีคำถามด่าเลย ยังจำได้อยู่จนทุกวันเนี่ยนะฮะคือจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็จังหวัดนครนายก แล้วก็จังหวัด นราธิวาสนะ จังหวัดนราธิวาส แล้วก็มาที่จังหวัดกระบี่นะฮะก็มีอยู่สี่จังหวัด ทั่วประเทศนะฮะ ทั่วประเทศมีสี่จังหวัด จังหวัดที่ด่ามากแปลกซึ่งเราถือว่าแปลกแปลกจนตกใจนะฮะ คือจังหวัดทางภาคเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือน่านกับ พะเยา พะเยานี่พอดีวิทยากรเขาขาดอามาต้องแทน เลยมีเวลาบรรยายตั้งสี่ชั่วโมงกว่า ปัญหาก็ตอบเยอะ ด่าพระมีเยอะมากประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาทั้งหมด จังหวัดน่านเนี่ยพระแห่กันมาฟังด้วย ล้อมครูไว้ในวงล้อมนะฮะ แกก็ถามด่าพระต่อหน้าพระ เราก็ตอบทุกข้อเหมือนกัน แต่เราก็ตั้งข้อสังเกตเอ๊ะแปลกนะคนเหนือที่จริงเป็นคนดีมาก แต่ทำไมเวลาถามปัญหาจึงรุนแรงเหลือเกิน บางทีก็เรียกว่าถามกระทบกันเลย แต่ก็บางคนนะคือไม่ไม่ใช่คนก็ทั้งหมดแต่คิดว่าถ้าคิดเปอร์เซ็นต์ก็คงจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์หรอก แต่นี้ก็เล่าสู่กันฟังเท่านั้นเอง ก็ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี